คดีที่ได้เกิดมา
มาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อาศัยอยู่กับตายายตั้งแต่เด็กพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะอยากเป็นข้าราชการ ก็เลยเลือกมาสอบเป็นปลัดอำเภอครับ เพื่อปลัดอำเภอเนี่ยมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีโอกาสไปทำงานในพื้นที่ห่างไกลที่สุดของจังหวัดตากนะครับ คืออำเภออุ้มผาง เราในฐานะนายอำเภอเนี่ยต้องเข้าไปในทุกพื้นที่นะครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็คือโครงการ ก่อสร้างสะพานข้ามห้วยลำน้ำแม่กลองนะครับ ซึ่งถือว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยได้ถูกพายุเตี้ยนหมู่พัดพังไปเมื่อปี 2564 นะครับ ระหว่างที่พังไปเนี่ยก็พี่น้องประชาชนก็สัญจรไปมาค่อนข้างลำบากนะครับ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินทางข้ามแม่น้ำโดยใช้ไม้ไผ่ต่อกันเป็นแพนะครับพายข้ามลำน้ำแม่กลองด้วยความยากลำบากนะครับซึ่งส่วนนี้นายอำเภอก็ไปของงบประมาณนะครับจากส่วนกลางนะครับ ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนมาดำเนินการก่อสร้างสะพานเนี่ยจำนวน 10 ล้านบาทนะครับ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ทำงาน ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเราจะเลือกทำอยู่ใน 3 เรื่องนะครับ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องแรกก็เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ เรื่องที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องสังคม เรื่องที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนี้อำเภอพบพระเราก็มีการสร้างการรับรู้บูรณาการร่วมกันในการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีในมากในพื้นที่ของเรานะครับในการเป็นการแก้ไขปัญหาลดค่าฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ลดการเผาในพื้นที่ด้วยนะครับ เรามีศาสตร์พระราชาเนี่ยเป็นแบบอย่างในการทำงานอยู่แล้วนะครับ เราก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยทำงานตามแนวทางเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เราก็จะสามารถทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ นี่คือสิ่งที่ข้าราชการทุกคนควรมี และก็คิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเป็นข้าราชการที่ดีครับ